เพราะผ่าตัด PPV เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ฮะเยื่อบุช่องท้องเนี่ยถ้าเราดูตามรูปอันนี้นะลองสแกนมาใกล้ๆก็ได้ดูช่องท้องคือการผ่าตัด PPV ก็คือการผ่าตัดแปลงเพศโดยใช้เยื่อบุช่องท้อง วิธีการทำถ้าเราใช้วิธีการไฮบริดหรือ total PPV ก็คือยังไงก็ต้องเจาะช่องมาช่องเดิมเนี่ยฮะช่องวิ่งเข้ามาทางนี้ แล้วเสร็จแล้วก็จะสิ่งที่เราทำเราคือขโมยช่องเนี่ยตำแหน่งเนี่ย ของบริเวณลำไส้แล้วก็บริเวณ กระเพาะปัสสาวะด้านหน้า แล้วก็ขโมยตรงนี้มาเป็นช่องคลอด หลักการของ PV คืออย่างเงี้ยนะก็คือแล้วด้านบนก็เย็บปิดเป็นโดมไปถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไข้ PPV อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดบางคนที่ไม่ได้ dilate ได้ดี หรือการผ่าตัดบางอย่างมีปัญหาเนื้อตายค่อนข้างเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ PV แล้วตัน ตอนนี้ถามว่า PV แล้วตันจะทำไงได้บ้าง ก็ PV แล้วตันเนี่ยมันก็คือไอ้ตำแหน่งที่เราเป็นช่องคลอดหรือว่าตรงเนี้ยมันหายไปหมด แล้วมันก็จะตันจริงเกิดขึ้นได้บ่อยนะฮะ จริงๆคนคิดว่า PV จบไม่จบทีเดียว มี story ทั้ง 2 เรื่องคือจบที่ว่าทำเยื่อบุช่องท้องแล้วสวยหรูดูดีใช้งานดีมาก กับ story ที่ 2 คือใช้งานไม่ได้เลยแล้วก็ตัน story ที่ 3 ที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือมีเลือดออกบริเวณเวลาโมหรือเวลาล้มเพศเลือดออกเยอะมากดุเดือดมาก ถามว่าอันนี้เรื่องที่3เนี่ยเราจะไปพูดคลิปนี้เราพูดคลิปต่อไปนี่พูดถึงการแก้ไขว่าถ้าทำ PPV แล้วเกิดการตีบตันส่วนใหญ่เราจะตันไม่ค่อยตีบก็มักจะเกิดการที่ว่าตำแหน่งของเยื่อบุช่องท้องเนี่ยมันหดแล้วมันหายไปหายไปเลย แล้วก็สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเคยมีคนให้ถามว่าทำ PPV อีกครั้งนี้ได้ไหมจากการทำ PPV เดิมคำตอบก็คือไม่ได้ เพราะว่าทำได้เหมือนกันผมว่าถ้าอนาคตเราเก่งกว่านี้เราอาจจะทำได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นเลยเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ เพราะว่าหลังจากที่เราเย็บขโมยช่องคลอดไปขโมยเยื่อบุช่องท้องไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปทำช่องใหม่ค่อนข้างยากอย่างที่ 2 คือการที่เราจะทำช่องใหม่ เราอาจจะไม่สามารถที่เย็บปิดช่องข้างบนได้ โดยที่ว่าเราจะต้องเย็บปิดช่องที่แยกจากส่วนของลำไส้กับส่วนของบริเวณส่วนอื่นของร่างกายเนี่ยฮะให้มันแยกจากกันเอารูปนี้ดูแล้วกัน คือเราต้องพยายามจะปิดช่องเนี่ยให้ได้ ถ้าเกิดแยกเราปิดแต่ว่าเวลาทำครั้งที่2อ่ะปิดยากน่าจะปิดไม่ได้ วิธีการแก้ไข PPV ก็คือ ผมว่าเสนอวิธีเดียวก็คือ Open Colon Vaginoplasty คือการผ่าตัด colon ที่เป็น Open เพราะว่าในณวันนี้ใน setting ของคลินิกเราเนี่ยเราว่าคือปกติแล้วหมอที่ทำสองกล้องเนี่ยก็คงไม่อยากจะเข้าไปเลาะพังผืดในช่องนี้ เพราะว่ามันทำค่อนข้างยาก มันการเลาะพังผืดเนี่ยมันโอกาสที่จะต้อง turn ไป open ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น การแก้ไขเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็โดนลำไส้อยู่ด้านหลังได้ค่อนข้างง่าย เพราะตรงนี้เป็นพังผืดหมด เพราะฉะนั้นการแก้ไขค่อนข้างยาก ถ้าเป็นการแก้จาก PPV มาแล้วแก้เป็นให้ช่องคลอดมันออกมาได้ เราแปลงเพศธรรมดาไม่ใช่ PV นะแก้อะไรได้บ้าง ถ้าเป็น graft ความลึกจะได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะสม เพราะว่ามันเวลาผ่าตัดค่อนข้างยากอยู่แล้วอย่างที่ 2 ก็คือจะแก้เป็น PV ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเย็บปิดโดมไม่ได้ โจทย์ก็คือจะจบที่ว่าเป็น colon เป็นวิธีการเดียวที่แก้ได้ ถ้าเสนอไว้วิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ผ่าตัดค่อนข้างยากอยู่แล้ว แต่ว่าก็เป็นช่องทางเดียวที่ทำได้สำหรับคนที่บอกว่า PPV แล้วตันจะทำไงคำตอบเป็นตอนนี้มีคำตอบเดียวคือ Open colon